แหม่น่ารักเหมือนคนให้เชียว ใครให้ใครให้ อ๋อครับผมก็ ถามตรงนะเก็บแรงไว้เต้นกับ พวกพี่กันเหรอครับผมเมื่อกี้นี้คือนิ่งมากจริง ฮะ ตรงนี้บอกขยับไม่ได้พี่หายใจยังลำบากเลยตอนนี้ เข้าใจแต่ไม่เป็นไรบอกเลยว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยความที่มันเบียดกันเนี่ยด้วย inner และจิตวิญญาณมันผมว่าสักพักเดี๋ยวจะเต้นได้แล้ว แต่ตอนนี้ผมมีพี่ชายของผมอยู่คนหนึ่ง รู้เหรอครับว่าใคร น่า ยกป้ายเหมือนรู้ครับผม พี่ชายคนนี้ครับต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่ถามว่าหน้าตาดีไหม แหม่ถ้าตอบกันมาทันทีเนี่ย เราก็ไม่ได้กล้าไปทางอื่นหรอกครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไปพบกับพี่กันนภัสครับผม